ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero 10 กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะพูดถึง 5 สิ่งที่เกมปรับแล้วดีขึ้นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากันก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เกิดมาจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใครผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับว่า 5 สิ่งที่เกมปรับแล้วดีขึ้นเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง สำหรับอย่างแรกก็คือ zhongli ครับ zhongli ก็เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุหิน ใช้หอกเป็นอาวุธ โดยสาเหตุที่ zhongli ได้มาอยู่ในคลิปนี้ด้วยเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเมื่อก่อน zhongli จัดได้ว่าเป็นตัวละคร 5 ดาวที่อ่อนแอมากๆนั่นเองครับ ซึ่งปู่ในเวอร์ชันแรกเนี่ยโล่จะไม่ได้หนาเท่าปัจจุบัน แถมไม่มีลดต้านทาน 20%ด้วย แล้วก็เวลาที่กางโล่แล้วโดนขัด skill นี้จะ cooldown ทันทีแบบโล่ไม่เด้งครับ เรียกได้ว่าอ่อนแอเกินกว่าจะเป็นตัวละครเทพประจำเมืองมากเลยครับ แต่พอทางเกมได้ทำการปรับให้ปู่เก่งขึ้นแล้วเนี่ย เรียกได้ว่าปู่เนี่ยเก่งขึ้นทันตาเห็นเลยครับ อย่างที่ 2 ก็คือ Abyss ครับ สำหรับ Abyss ในที่นี้ผมหมายถึงพวกของรางวัลนะครับ โดยเมื่อก่อน Abyss แต่ละรอบจะให้เพชรสูงสุดแค่ 600 ใช่ไหมครับ แต่ในปัจจุบันทางเกมได้ปรับเป็น 800 ต่อรอบ เพื่อให้สัมพันธ์กับโรงละคร โดยถ้าผมเทียบของรางวัลจาก Abyss เก่าและ Abyss ใหม่แล้วเนี่ย Abyss เก่าจะให้เพชร 600 ต่อรอบ และจะรีทุกๆ 15 วัน นั่นหมายความว่าใน 1 เดือนเราจะหาเพชรได้ 1,200 แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ย Abyss ใหม่ให้เพชร 800 แต่จะรีทุกๆ 30 วัน แต่ด้วยความที่มีโรงละครที่แจกเพชร 800 อยู่ด้วยเนี่ยทำให้เพชรที่ได้ต่อเดือนก็จะได้ 1,600 เรียกได้ว่าเยอะกว่าเดิมตั้ง 400 นั่นแหละครับ อย่างที่ 3 ระบบสร้าง Artifact ครับ สำหรับข้อนี้เนี่ยระบบสร้าง Artifact จัดได้ว่าเป็นสิ่งที่ผู้เล่นคาดหวังมากๆ เพราะมันมีแนวโน้มว่าจะทำให้เราฟาร์ม flag ง่ายขึ้น แต่พอมาใช้จริงๆแล้วเนี่ยดันแทบไม่ต่างจากเดิมเลยครับ แต่ใน patch 5.5 นี้เนี่ยหลังจากที่เราสร้าง Artifact แล้วทำการอัปเกรด การอัปเกรดจะการันตีว่าจะลงออฟที่เราเลือกอย่างน้อย 2 รอบแน่นอนครับ เรียกได้ว่าดีขึ้นมากเลย อย่างที่ 4 ตู้อาวุธครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยคงทันช่วงตู้อาวุธต้อง rotate ถึง 2 ครั้งถึงจะได้การันตีใช่ไหมล่ะครับ โดยณปัจจุบันทางเกมได้ปรับให้หลุด rate แค่ครั้งเดียวก็การันตีเหมือนกับตู้รวมปรารถนาเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งถึงแม้การันตีหน้าตู้เนี่ยจะไม่สามารถเก็บข้ามตู้ได้ก็ตาม แต่แค่เราไม่ต้องหลุด rate ถึง 2 รอบ ก็เรียกได้ว่าช่วยได้เยอะแล้วครับ และอย่างที่ 5 ก็คือฟังก์ชันการออกสำรวจครับ สำหรับข้อนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ แต่มันสะดวกขึ้นเยอะเลย โดยก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครยังจำได้นะครับ ฟังก์ชันการออกสำรวจนั้นจะไม่มีปุ่มรับทั้งหมดนั่นเองครับ แต่ในปัจจุบันเขาได้เพิ่มปุ่มรับทั้งหมดมาแล้ว แถมยังเพิ่มฟังก์ชันการออกสำรวจอีกครั้งมาด้วยครับทำให้แทนที่เราจะกดเปลี่ยนหน้าไปมาเพื่อออกสำรวจอีกครั้งเนี่ย เราแค่กดรับและกดส่งอีกรอบ แค่นี้ก็ออกสำรวจได้แล้วครับ วงเล็บว่าถ้าเราไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ผมนำมาพูดก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ